ฉันทำครั้งแรกฉันไม่เคยทำ
อะไรนะ
ทำครั้งแรก ฉันไม่เคยทำมาก่อน
ใช่เหรอ
ฉันเปิด YouTube
เฮ้ยแต่ ฉันว่าครั้งแรกคือโคตรอร่อยเลย
เปิด YouTube
ใช่เหรอ
ใช่
นี่ ทุกคนดูอีน้องทำพะโล้ทุกคน
ไม่หมดเลยเหรอ
อืมเอาน้ำ
สูตรเปิด YouTube เอาไข่ลงมาบ้าง
อ่ะ
เดี๋ยวตักให้
ครั้งแรกแต่อร่อยมากแต่
ตักเอาอะไรบ้าง
เอาเลยนั่นแหละ
หมูสามชั้น เอาหมุนปะ
อืมเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ถ้าไม่พอค่อยตัก
กลัวชนกลัวชนอ่าได้
หรือว่าไง อืม พะโล้ครั้งแรกเหรอ
ใช่
โอ้โห ฉันเอาช้อนก่อน
อืม
อร่อย
จริง ครั้งแรกจริง
อืม ครั้งแรกก็อร่อยแล้ว
นึกอยากกิน
อืม
แต่มีหมูที่ห้อง
เพราะเรา ได้ทำการซื้อหมูมาไว้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคนนี่
กินไปแล้ว
ไม่ได้กินเลย ทุกคนนี่อีน้องทำพะโล้ผมทุกคนครั้งแรกแต่อร่อยมากทุกคนดู เสียบ
สูตรเปิด YouTube
อืม ทำเมื่อตอนเที่ยงทุกคนตอนเช้า เหลืออยู่ก็ อุ่นอีอีน้องอุ่นกินไปทำงานนะผมทุกคน
อืมอร่อยเด้อ
อืม
เหมือนปะ
อร่อย
หมูเปื่อยปะ
เปื่อยมาก ใส่หมดเลยเหรอ
อืม คิดว่าทำตอนเย็นด้วยแหละ
ไว้กินตอนเย็นได้
อืม
อืม ตอนเย็นได้ไม่ต้องใส่
แต่ยิ่งอุ่นอุ่นยิ่งอร่อย
อืม
ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย
อืม ดีนะมีไข่ตัด แต่ถ้าไม่มีไข่ตัดใช่ไหม มันจะเลี่ยนนะ
เลี่ยนอยู่แล้วหมูสามชั้น
อืม เพราะว่าหมูมันหนามากทุกคนสามชั้น
สามชั้นใหญ่ๆไง
อืม โหถ้ามีพริกหรือว่าลูกโดด แซ่บเลย
อืม
เมื่อเช้าฉันเมื่อตอนเที่ยงฉันก็คลุกกับ ต้มแซ่บ
ทำไมไม่ทำพริกน้ำปลา
อืม เดี๋ยวจะทำพริกน้ำปลาไว้
อืม เอาหมูลงอีก กินไข่ยัง
เอาช้อนเลยนะ
นี่ตักใส่ถ้วยก็ได้ ลงมาเยอะๆเลย
อืม เอาละฉันกินรอบเดียวละไม่กินอีกแล้ววันนี้
อืมกินให้เสร็จไง
อิ่ม
เอาน้ำลงมา
กินกับอีน้องให้เสร็จเลย
เมื่อเช้าก็กินไปเยอะเลยนะฉันก็กินเยอะนะ
อืม นานๆนี่น้องจะทำพะโล้
นานๆอะไรเพิ่งเคยทำ
ทุกคนดูไข่ ก็นานๆจะทำทีไง เออใช่จริงด้วยพะโล้เพิ่งเคยทำแต่อย่างอื่นทำบ่อย
อื้อหือหมูเปื่อยมาก
ส่วนมากก็มีแต่ผัดต้มนะพะโล้แล้วไม่ไม่ได้ทำนานมากเลยนะเธอ นานมาก อืม
ส่วนมากก็จะเป็นคนทำ
อืม ฉันทำรอบนั้นนะใส่เต็ม เนื้อหมูเปล่าๆอ่ะอือหือเธอ
อืม
เลี่ยน
มีไข่ตัด
หรือว่าฉันทำผิดสูตร
ไม่หรอก ถ้าใส่อันนี้ด้วยอาจจะอร่อย
อืม
เต้าหู้
อืม จะได้จัด
กลัวหมูไม่เปื่อยมากเหรอ
ต้มนานไหม
นาน
โอ้เปื่อย อืมทนดูหมูสามชั้น อืม
กินข้าวไหม
อ๋อ
กินให้เสร็จเลย
อันนี้เธอ
หึ
เธอใส่เครื่องแบบว่าสำเร็จหรือว่าแบบว่าคั่ว
ใส่สามเกลือก่อนแล้วก็มีเครื่องด้วย
อ๋อ ไม่ไม่ ซื้อแบบว่าสำเร็จถุงมาใช่ปะ
ใช่
ไม่ได้เอาแบบว่าเป็นต้นมานะ
ไม่ไม่ได้ซื้อแบบต้นไม่มี
อืม หายาก
ถ้าไปก็ต้องไปนู่น เลยไม่ได้ไป
พอแล้ว
กินให้อิ่มเลย
สามเกลือ
ใช่ฉะนั้นก็เอาหมูไปผัดก่อนนะ
ใช่มันต้องคลุกก่อน แต่มันแล้วแต่คนทำนะ
เอาหมูไปรวนก่อน
อืม บางคนก็จะ เอาอันนี้สามเกลือไปผัดก่อน ทอดกับน้ำมันอืม
ใช่ไง ใช่ไง ก็ทำงั้นแหละ
ให้ให้มันหอมเขาบอก
ใช่มันก็เอาหมูไปผัด
อืม
ไข่คนละครึ่ง
อืม
ในตู้เย็นเรามีหมูมีไข่พอดีเลย
ใช่ เราซื้อมาเก็บไว้ทำกับข้าว อย่างน้อยเราเข้ามีกับข้าวไว้ในห้องก็ยังดีไว้ได้ไว้ทำกิน กี่โมงอ่ะ
ไปสิบละ
อืม อีน้องจะไปทำงานแล้วผมทุกคน
เวลาละ เมื่อวานไปกี่โมง เมื่อวานฉันไปถึงกี่กี่โมง
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
ถึง ไปถึงเร็วมากไปนั่งรอนานมาก
อืม
นั่งรอเป็นชั่วโมงอ่ะ
ฟ้ามืด
มาก
ใช่ ลงไปซื้อเมสเมื่อกี้ครับผมทุกคน ยังไงก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกเลย
อืม
เพราะเดี๋ยวน้องขับรถไปทำงานอีก ขี่รถไปทำงานเปียก
หมูเปื่อยพอดีเลย
อืม เออ อืม
ตอนเที่ยงเธอได้อุ่นปะ
ไม่ได้อุ่น
อืม
จับกัน
ยังร้อนอยู่ไหมล่ะ
ไม่พอดี
งั้นเดี๋ยว ต้องกินร้อน
อืม อืม อิ่มมากเลย
ๆอืมอร่อย
ทุกคนครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราก็ด้วยผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจผมกับอีน้องด้วยผมทุกคนก็ กดไลค์กดแชร์ผมทุกคนแล้วก็กดติดตามผมกันด้วยผมทุกคนก็ เดี๋ยวน้องจะเตรียมตัวไปทำงานแล้วผมทุกคนเดี๋ยวผมลาไปก่อนนะผมทุกคน ขอให้ทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยๆด้วยผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กินข้าวหกตอนไหนไม่รู้เลย
ฉันเห็นแล้ว
ไม่บอกอ่ะ
ฉันไม่ได้บอก
เธอ นิดนึงเก็บรายละเอียด
เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวฉันจะมากิน
กินตอนไหน
ไม่เดี๋ยวฉันลงไปส่งเธอก่อนไง
เหรอเอาจานไปซ้อนกันทำไม เห็นไหมได้วันหนึ่งพอดีเช้าเย็น
ใช่ ก็ทำอย่างนี้ได้อยู่เธอเช้าเย็น